Kru.somjit อีกเช่นเคยนะคะ ในเรื่องของระบบนิเวศนะคะ Ecosystem นะคะวันนี้เด็กๆก็จะได้รู้นะคะ ความหมายของระบบนิเวศอะไรบ้างที่เรียกว่าระบบนิเวศเนาะงั้นเราไปกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลย เด็กๆจะต้องรู้ก่อนว่าเมื่อเรียนเนื้อหาเรื่องนี้แล้ว นักเรียนจะต้องสามารถทำสิ่งใดได้บ้างเนาะนั่นก็คือจุดประสงค์ของบทเรียนนั่นเองนะคะ โดยจุดประสงค์ที่จะใช้วัดนะคะในการในเรียนเรื่องระบบนิเวศก็คือ นักเรียนจะต้องอธิบายปฏิสัมพันธ์ขององค์ประกอบของระบบนิเวศที่ได้จากการสำรวจได้นะคะ 2. อธิบายรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตในรูปแบบต่างๆ ในแหล่งที่อยู่เดียวกันได้นั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่ 3 อาจจะต้องอธิบายความสัมพันธ์ของผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลายในระบบนิเวศได้เนาะว่าทั้ง 3 อย่างนี้มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันยังไงนั่นเอง จากนั้นนะคะข้อ 4 นักเรียนจะต้องสร้างแบบจำลองเพื่ออธิบายการถ่ายทอดพลังงานในสายใยอาหารได้ นักเรียนจะต้องเขียนแผนภาพในเรื่องของการถ่ายทอดแบบสายใยอาหารได้นะคะ แล้วนักเรียนก็สามารถอธิบายในแบบจำลองนั้นได้นะคะ ส่วนข้อที่ 5 นะคะ นักเรียนจะต้องอธิบายการสะสมสารพิษในสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโซ่อาหารนะคะ นั่นหมายความว่าในการกินต่อกันเป็นทอดๆของห่วงโซ่อาหารนั้น พลังไม่ใช่พลังงานขอโทษทีลูกสารพิษจะไปสะสมในสิ่งมีชีวิตชนิดใดมากที่สุดนั่นเองนะคะ ส่วนข้อสุดท้าย อันนี้ก็สำคัญนะคะ นักเรียนจะต้องตระหนักถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมในระบบนิเวศ โดยนำเสนอแนวทางการดูแลรักษาระบบนิเวศให้เกิดความสมดุลนั่นเองนะคะะเมื่อนักเรียนรู้จุดประสงค์ของบทเรียนแล้วเราไปศึกษาเนื้อหากันเลยนะคะโอเค ก่อนอื่นนะคะ ครูก็มีแบบทดสอบก่อนเรียนในเรื่องของระบบนิเวศนะคะจำนวน 10 ข้อ ให้นักเรียนอลองทำก่อนนะคะ ว่านักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของระบบนิเวศมากน้อยเพียงใดนะคะ อันนี้เป็นข้อสอบแบบทดสอบก่อนเรียนจำนวน 10 ข้อ เด็กๆลงมือทำได้เลยนะคะโอเคครูให้เวลา 10 นาทีนะคะโอเค ไปกันต่อเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามทดสอบความเข้าใจเนาะครูก็จะถามในเรื่องของประชากร หมายถึงอะไร กลุ่มสิ่งมีชีวิต ในอ่างบัวในสถานการณ์ที่ครูจำลองขึ้นมานะคะ ก็คืออ่างบัว แล้วก็ให้นักเรียนบอกนะคะ และอธิบายว่ามันมีอะไรบ้างในอ่างบัวนั้น จากนั้นนะคะครูก็จะถามให้นักเรียนจำแนกระบบนิเวศบนบกนะคะ ว่ามีระบบนิเวศอะไรบ้างที่มันอยู่บนบก ก็ให้นักเรียนตอบมาอย่างน้อย 5 ระบบนิเวศนะคะอ่ะโอเคครูหวังว่าทุกคนคงเข้าใจในคำถามเนาะอ่ะโอเคอันนี้นะคะเป็น YouTube นะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนฟัง YouTube เนาะศึกษาในเรื่องนี้ก่อน
สวัสดีค่ะครูชื่อสุวรรณลักษณ์เทพมงค่ะ หรือชื่อเล่นชื่อป่านนะคะ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวนักเรียนมาดูในความหมายของระบบนิเวศนะคะ ว่ามันหมายถึงอะไร นักเรียนฟังดีๆนะลูก กลุ่มสิ่งมีชีวิตทั้งพืชสัตว์และจุลินทรีย์ ที่อาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันหรือแหล่งเดียวกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่างกันนะคะ อย่างเป็นระบบแบบนี้เราเรียกว่าระบบนิเวศเนาะนักเรียนดูพิจารณาจากลูกโลกของคุณนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าโลกของเราเนี่ยจะเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตอยู่ในนี้ด้วยถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเราก็เลยจัดให้โลกของเราเนี่ยเป็นระบบนิเวศขนาดใหญ่ เราเรียกว่า Biosphere นะคะ ก็คือเป็นบ้านเลยครูเรียกว่าเป็นบ้านแล้วกัน เป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตที่มีความสัมพันธ์อย่างเป็นระบบเนาะ อันนี้ก็คือความหมายของระบบนิเวศนะคะอ่ะต่อไปนักเรียนมาดูโครงสร้างของระบบนิเวศนะคะ ถ้าพูดถึงโครงสร้างของระบบนิเวศนะลูก เราก็จะจำแนกโครงสร้างออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ได้แก่ 1 กลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตในที่นี้ก็จะเป็นพวกผู้ผลิต ผู้บริโภค ผู้ย่อยสลาย ถูกไหมคะ ถูกไหมลูก โอเค ถูกต้องเนาะ จากนั้นเมื่อมีกลุ่มสิ่งมีชีวิตแล้ว จะต้องมีที่อยู่ให้เขา ถูกไหมคะ Habitat นะคะบริเวณที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ แหล่งที่อยู่นี้ยกตัวอย่างเช่น บริเวณทุ่งหญ้า ป่าเขา ป่าชายเลน ห้วยหนองคลองบึง แบบนี้ได้หมดเลยนะคะ เราจัดว่าเป็นแหล่งที่อยู่ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตจากนั้น องค์ประกอบอันที่ 3 ก็คือสิ่งแวดล้อม environment นะคะ องค์ประกอบไม่มีชีวิตนะคะ อันนี้เป็นองค์ประกอบไม่มีชีวิต ซึ่งมันจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับระบบนิเวศนั่นแหละ ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่อากาศ แสงแดด น้ำ อุณหภูมิ แร่ธาตุ ความเค็ม กรด เบส เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือโครงสร้างของระบบนิเวศ ย้ำนะคะ จะประกอบไปด้วย 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ก็คือ กลุ่มสิ่งมีชีวิต แหล่งที่อยู่ แล้วก็สิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะอ่ะโอเค ไปกันต่อค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนมาดูประเภทของระบบนิเวศนะคะ ประเภทของระบบนิเวศเนี่ยคุณครูแยกออกเป็น 2 ก้อนหรือ 2 กลุ่มใหญ่ ๆ ให้นักเรียนศึกษาได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือระบบนิเวศบนบก terrestrial ecosystem นะคะระบบนิเวศแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบของกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนพื้นดินนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ระบบนิเวศทุ่งหญ้า ระบบนิเวศขอนไม้ ระบบนิเวศสวนครัว เป็นต้นนะคะ ส่วนอันที่ 2 ก็คือระบบนิเวศในน้ำ aquatic ecosystem นะคะ ก็คือระบบนิเวศที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตอาศัยนะคะ อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำต่างๆ เช่น ระบบนิเวศสระน้ำ ระบบนิเวศทะเล ระบบนิเวศห้วย หนอง คลอง บึง แบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นระบบนิเวศทางน้ำนั่นเองเนาะอ่ะโอเค ต่อไปค่ะ เรามาดูประเภทของระบบนิเวศนะคะ โดยใช้องค์ประกอบภายในระบบนิเวศเป็นเกณฑ์เนาะ อันนี้ก็จะจำแนกได้เป็นระบบนิเวศน้ำจืด เห็นไหมคะ ระบบนิเวศน้ำเค็ม ระบบนิเวศป่าไม้ และระบบนิเวศป่าชายเลนนั่นเอง อันนี้เราใช้องค์ประกอบภายในนะคะ เป็นเกณฑ์ในการแบ่ง ต่อไป มาดูองค์ประกอบของระบบนิเวศ อันแรกเลยเป็นองค์ประกอบทางกายภาพ physical component นะคะ องค์ประกอบแบบนี้ก็คือองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตนั่นเองเนาะ ซึ่งมีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดความสมดุลของระบบนิเวศ ถูกต้องไหมคะคำว่าสมดุลก็คือมีความพอเหมาะพอดีนั่นเองนะคะ อะไรบ้างล่ะที่ทำให้เกิดความสมดุลในระบบนิเวศของเรา ก็ได้แก่อนินทรีย์สารนะคะธาตุคาร์บอน ไฮโดรเจน ธาตุออกซิเจน และก็ธาตุไนโตรเจน แบบนี้นะคะเราเรียกว่าอนินทรีย์สารหรือสารอนินทรีย์นั่นเอง ต่อไปพวกสารอินทรีย์ล่ะ ได้แก่อะไรบ้าง สารอินทรีย์ได้แก่คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน ซากพืช ซากสัตว์แบบนี้นะคะ ส่วนสภาพแวดล้อมทางกายภาพเนาะ ครูเคยบอกแล้วว่า ถ้าเป็นทางกายภาพก็จะมีตัวตนแต่ไม่มีชีวิตใช่ไหมคะ เช่น แสงแดด อุณหภูมิ ความชื้น แก๊สต่างๆ เป็นต้น เห็นไหมคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละมันจะทำให้เกิดความสมดุลในระบบนิเวศของเรานะคะ อ่ะ ลองคิดแบบนี้ลูก ถ้าในระบบนิเวศของเรานะคะ ในระบบนิเวศของเรา สภาพแวดล้อมทางกายภาพไม่เพียงพอ เช่น แสงแดดไม่เพียงพอ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีปริมาณน้อย พืชก็ไม่สามารถที่จะสร้างอาหาร แล้วก็ปล่อยก๊าซออกซิเจนมาให้สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น ใช้ในการดำรงชีวิตได้ มันก็จะเกิดการตาย การสูญพันธุ์ไปในที่สุด ก็จะทำให้ระบบนิเวศของเราเสียสมดุลไป เนาะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ต่อไป มาดูองค์ประกอบทางชีวภาพ biological component นะคะ องค์ประกอบประเภทนี้นะคะ ก็จะเป็นองค์ประกอบเป็นพวกสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นนะคะ หรืออาศัยในระบบนิเวศนั้นๆ ซึ่งมันก็จะมีบทบาทแตกต่างกันนะคะ อันแรกก็คือผู้ผลิตเนาะ ผู้ผลิตก็คือผู้ที่สามารถสร้างอาหารเองได้ ในที่นี้นะคะ เราหมายถึงพืชสีเขียวเนาะ เพราะพืชสีเขียวเท่านั้นที่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะคะ เพราะว่าพืชสีเขียวของเรามีอะไรคะ มีคลอโรฟิลล์นั่นเอง ฉะนั้นเมื่อเขาสังเคราะห์อาหารเองได้ เขาก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของพลังงานในระบบนิเวศนั่นเอง และพืชสีเขียวหรือผู้ผลิตนี้ก็จะมีพลังงานมากที่สุดในระบบนิเวศนะคะ ต่อไปมาดู อันที่สอง สิ่งมีชีวิตอันที่สองก็คือผู้บริโภค consumer นะคะ สิ่งมีชีวิตประเภทนี้นะคะ จะไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จำเป็นจะต้องบริโภคสิ่งมีชีวิตอื่นเข้าไป เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตของตนเองนั่นเอง ซึ่งผู้บริโภคนะคะ เราสามารถแบ่งออกเป็น 4 ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คืออันแรกเลยนักเรียนดูนะคะ กวางเล็มหญ้าอยู่ชายทุ่งแบบนี้เราเรียกว่าผู้บริโภคพืชนะคะ หรือเรียกว่า herbivore นะคะ จากนั้นสิงโตนะคะ กินพืชไม่ได้ ไม่สามารถบริโภคพืชเป็นอาหารได้ เขาจะกินเนื้อหรือล่าสัตว์เป็นอาหาร เราเรียกว่าผู้บริโภคสัตว์นะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่า carnivore เนาะ ส่วนหมีนะคะ หมีเนี่ย จะ บริโภคทั้งพืชและสัตว์นะคะ เราก็เรียกเขาว่าเป็นพวก omnivore นะคะ omnivore ส่วนอันสุดท้ายนะคะไฮยีน่า อีแร้งพวกนี้นะคะจะเป็นพวกบริโภคซากนะคะ พวกนี้เราเรียกว่า scavenger นั่นเองเนาะอ่ะโอเค ต่อไป กลุ่มที่ 3 ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศก็คือผู้ย่อยสลาย decomposer นะคะ สิ่งมีชีวิตชนิดนี้นะคะ จะไม่สามารถสร้างอาหารได้ สร้างอาหารเองได้เช่นกันนะคะ เขาจะดำรงชีวิตได้โดยการย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยการหลั่งเอนไซม์นั่นเองออกมานอกร่างกาย แล้วก็มาย่อยซากพวกนี้ให้เป็นสารอินทรีย์นะคะ ผู้ย่อยสลายในระบบนิเวศของเรานะคะ ก็ได้แก่จุลินทรีย์ เห็ด รา พวกนี้นะคะ ถือว่าเป็นผู้ย่อยสลายในระบบนิเวศนั่นเอง อ่ะ ถึงสไลด์นี้นักเรียนมีคำถามใดๆที่จะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีครูก็ขอจบ เนื้อหา